ฝันเห็นปลาช่อนหมายถึงอะไร คุณคงเคยฝันเห็นปลาช่อนเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหมคะ อยากรู้ไหมคะว่าความฝันนั้นหมายถึงอะไร จะสื่ออะไรกันแน่ เราได้รวบรวมคำทำนายฝันของปลาช่อนนะคะในหลายๆรูปแบบ พร้อมเลขเด็ดเอาไว้แทงหวยแม่นๆมาฝาก ปกติแล้วนะคะ การฝันเห็นปลาช่อนจะบ่งบอกถึงนิสัยและความเป็นผู้หญิงที่มีอยู่ในตัวของคุณ และบางครั้งยังสื่อถึงความรู้สึกที่ถูกเก็บเอาไว้ รวมถึงปัญหาทางด้านความสัมพันธ์บางอย่าง ที่คุณต้องเผชิญอยู่อีกด้วย ซึ่งการจะทำนายให้ลึกซึ้งนะคะ จึงควรดูเรื่องราวและรายละเอียดที่เกิดขึ้นในความฝัน ได้แก่ ฝันว่าตกปลาและได้ปลาช่อน ทำนายว่าดวงทางด้านการเงินของคุณจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะพบกับปัญหาใหญ่ทางด้านการเงินหรือสภาพคล่อง แต่หากคุณใจเย็นและใช้สตินะคะ ก็จะสามารถเอาชนะปัญหาที่เกิดขึ้นได้ไม่ยากค่ะ ฝันเห็นหัวปลาช่อน ทำนายว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ คนโสดอาจจะได้เจอกับคนที่ถูกใจในที่ทำงาน คนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีปัญหาทางด้านความสัมพันธ์ ความรักที่เคยมีอาจจะไม่มั่นคง ต่างคนต่างเย็นชาต่อกัน ฝันว่าได้จับปลาช่อน ทำนายว่าคุณกำลังจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค แต่ไม่ใช่ลาภก้อนใหญ่เท่าไหร่นัก ฝันว่าทำปลาช่อนหลุดมือ ทำนายว่าคุณกำลังจะพลาดโอกาสบางอย่างไปอย่างน่าเสียดาย ความกลัวที่อยู่ในใจจะทำให้โชคหรือโอกาสใหม่ๆลดลงหรือหายไปได้ในที่สุด ฝันเห็นปลาช่อนตัวใหญ่ ทำนายว่าคุณกำลังจะโชคดีเกี่ยวกับหน้าที่การงาน อาจจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือได้เงินเดือนขึ้น หรือรวมไปถึงการได้รับเงินก้อนใหญ่จากหน้าที่การงานค่ะ ฝันเห็นปลาช่อนจำนวนมาก ทำนายว่าจงระมัดระวังคำพูดหรืออารมณ์ของคุณให้ดี เพราะอาจจะนำภัยร้ายหรือนำปัญหายิ่งใหญ่เข้ามาสู่ตัวคุณได้ง่ายๆ ฝันเห็นปลาช่อนตาย ทำนายว่าช่วงนี้อาจจะต้องพบเจอหรือได้รู้จักกับผู้คนใหม่ๆมากมาย แต่จงระวังจะมีใครบางคนที่เข้ามาในคราบของมิตร แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นศัตรูที่มองไม่เห็น จงระมัดระวังคำพูดหรือการพูดคุยเรื่องส่วนตัว เพราะคนไม่หวังดีมีอยู่มาก ฝันว่ากินปลาช่อน ทำนายว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภ ความสำเร็จ หรือสิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะสมหวัง ถือเป็นโอกาสที่ดีในการขยับขยายธุรกิจ หรือความก้าวหน้าทางหน้าที่การงาน การฝันเห็นปลาช่อนนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงและโชคที่กำลังจะใกล้เข้ามา หากคุณฝันเห็นปลาช่อนนะคะ อย่าลืมนึกให้ออกถึงรายละเอียด อารมณ์ หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในฝันด้วย เพราะบางครั้งการฝันเห็นปลาช่อนก็ไม่ได้ให้ความหมายในเชิงบวกเสมอไป เช่น คุณฝันเห็นปลาช่อนเยอะๆนะคะ จะหมายถึงปัญหามากมายที่เกิดมาจากคน แต่การฝันว่าได้จับหรือได้กินปลาช่อนนั้นก็จะหมายถึงโชคลาภและโอกาสใหม่ๆ เป็นต้นค่ะ